การทำทุกสิ่งด้วยความรักเพื่อผู้อื่น เป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จอันสันติสุข การทำเกษตรก็เช่นกัน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน สวนมะนาวพลิกชีวิต คุณผู้ชมครับ แม้ว่าต้นทุนชีวิตของคนเรานั้นจะมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันนั่นก็คือเป้าหมายหรือจุดหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ ที่ครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยเป็นแรงงานไทยไปทำงานในต่างแดน ไปทำงานในต่างประเทศ เพื่อเพียงหวังว่าจะหาเงินสักก้อนหนึ่งมาปลดหนี้กว่าครึ่งล้านบาทให้กับครอบครัว แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ต้องกลับมาบ้าน กลับมายังเมืองไทย มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับอาชีพเกษตรกรที่เขาได้เคยทอดทิ้ง ไปติดตามชมกันต่อครับว่าอะไรที่สามารถมาสร้างความสำเร็จให้กับเขาได้จนถึงทุกวันนี้ในรายการดินเปลี่ยนชีวิต การทำทุกสิ่งด้วยความรักเพื่อผู้อื่น เป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จอันสันติสุข การทำเกษตรก็เช่นกัน เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการดินเปลี่ยนชีวิต ตอน สวนมะนาวพลิกชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ของแปลงนาข้าวหอมมะลิ สวนมะนาว และพืชผักสวนครัวนานาชนิด ที่งอกงามเขียวชอุ่ม บนพื้นที่เล็กๆ ในอำเภอบางกระทุ่มแห่งนี้ สะท้อนผ่านความสุขของครอบครัวอาทิจร ครอบครัวเกษตรกรตัวอย่างจากจังหวัดพิษณุโลก ที่ประสบความสำเร็จ พลิกวิกฤตปัญหาให้เป็นโอกาส จนนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนในปัจจุบัน แตกต่างจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะครอบครัวที่ยากจนจึงทำให้นิคมอาทิจร ซึ่งเรียนหนังสือจบจากการศึกษาเพียงชั้นป หก กลับต้องระเหเร่ร่อนออกจากบ้านเกิดจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อมุ่งหน้าหางานทำที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร เริ่มต้นด้วยอาชีพรับจ้างก่อสร้าง มีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องภรรยาและลูกชาย ก่อนจะตัดสินใจนำเงินที่เก็บมาตลอดหนึ่งปี กลับมาลงทุนปลูกข้าว ทำนา เลี้ยงวัว ตั้งหลักปักฐาน สร้างครอบครัวที่บ้านเกิดของภรรยาในอำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก แต่ด้วยปัญหาชีวิตที่ถาโถมเข้ามาในช่วงนั้น ทั้งราคาข้าวตกต่ำ นาข้าวถูกน้ำท่วม และภรรยาคู่ชีวิตต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล ก็ยิ่งทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว จนต้องเอาผืนนาที่มีอยู่ไปจำนองกับธนาคาร และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกู้เงินอีกก้อน เพื่อเป็นค่าเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิรักตามคำชวนของเพื่อน หวังเพียงหาเงินมาปลดหนี้กว่า หกแสน บาท
ชีวิตตอนนั้นมัน หาที่ไม่ได้เลยความยากจนอ่ะเมื่อก่อนรุ่นยี่สิบกว่าปีที่แล้วน่ะ ลำบากมาก เพราะว่าต้องเอาไม้เสาไม้ต้นประดู่หน้าที่นาพวกเมียนี่แหละทำห้างอยู่อ่ะ จนก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาพอ มีรูปมีร่างก็ทำนากันน้ำก็ท่วมแถวเนี้ย ตำบลนึงกลุ่มก็รู้อยู่แล้วน้ำก็ท่วม ได้ข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ย ผ่านชีวิตไปหลายรูปแบบ ตอนนั้นก็กู้ธกสสามหมื่นแปดค่าหัว สามหมื่นแปด ค่าหัวตอนนั้นไปอิรักสามหมื่นผมไปตำแหน่ง ไม่ใช่ไป block layer แต่ไปถึงนั้นก็ให้ขับโฟล์คลิฟต์ เพราะว่าเกาหลีมันบอก baby Thailand ผมตัวน้อย ไปอยู่กับเขาอ่ะ พอนี้ทนไม่ไหวก็กลับ ได้แต่ค่าหัวแต่หนี้เก่ายังติดค้างอยู่อ่ะ กลับมาก็มาทำนา ทำนาก็เช่าเขาทำในช่วงหลังๆราคาข้าวมันพอจะดีขึ้นหน่อยแต่นี้ต้นทุนมันสูงกว่าที่เขาเนี่ย คราวนี้พวกบ้านก็ทำด้วยไม่ได้ เคยเอ๊ะทำยังไงจะไปทำงานกรุงเทพก็แล้วก็อายุมากแล้วอะ
ด้วยความเป็นคนขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้ และแสวงหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา เขาจึงหันหลังให้กับอาชีพเกษตรกรในวันนั้น เพื่อมาประกอบอาชีพค้าขาย หวังมีรายได้หมุนเวียน ด้วยการทำน้ำพริกลูกอีสาน ส่งขายในพื้นที่มานานกว่า สี่ถึงห้า ปี จนน้ำพริกติดตลาด แต่เนื่องจากน้ำพริกปลาร้าต้องใช้มะนาวจำนวนมาก สวนทางกับราคามะนาวในช่วงปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ที่สูงขึ้นเกือบเท่าตัว เฉลี่ยลูกละ หกถึงเจ็ด บาท ทำให้นิคมอธิจรหันมาศึกษาการปลูกมะนาวอย่างจริงจัง เขาจึงเริ่มนับหนึ่งอีกครั้งกับเส้นทางอาชีพเกษตรกร เขาสังเกตว่านอกจากที่ดินทำนาปลูกข้าวทั้งหมด แปด ไร่แล้ว พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านยังสามารถจัดสรรเป็นแปลงเกษตรแบบสวนผสม เพาะปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบสำหรับทำน้ำพริกทั้ง เก้า อย่างได้ ทั้งสวนพริกสวนตะไคร้โดยเฉพาะสวนมะนาว โดยการที่ทั้งคู่ไม่มีความรู้เรื่องการปลูกมะนาว เขาจึงมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมอบรมกับเพื่อนสมาชิกเกษตรกร และศึกษาดูงานแต่ละพื้นที่ จนทำให้พบเคล็ดลับการปลูกมะนาวที่ให้ดอกออกผลเป็นสวนมะนาวไทยพันธุ์โบราณ มีกลิ่นหอมไม่มีเมล็ดและเปลือกบาง ที่สำคัญให้ผลผลิตจำนวนมาก โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีอีกต่อไป
ก็อยู่ได้เพราะน้ำพริกเพราะเราลูกอีสานน้ำพริกปลาร้าพริกผัด พริกแมงดาผมทำทุกวันเก้าอย่าง ไม่ได้ไปนั่งขายต้องไปส่งรถเล่ตอนหลังก็ไม่ติดตลาดแล้ว สี่ห้าปีกลับมาได้ก็ติดตลาด เพราะว่าเราความซื่อของเราเนาะ ถ้าเราทำสกปรกสะอาดเขาไปขายเหมือนกับลูกโซ่อะ ถ้าของเขารับเราไปเนี่ยอย่างรถเล่รับเราไปเนี่ยสี่โมงถ้าบูดแล้วเขาเอามาคืนเราเราต้องรับผิดชอบนะของในตลาดอะ เพราะว่า เช้าเขาก็มารับไหมเขาต้องไปขายทั้งวันเนี่ยสี่โมงถ้ามันบูดเขาทิ้งขึ้นมาเขาไม่กินของเราแล้วถ้าใครอย่างนั้นก็เจ๊งทุกคน อยู่ได้แค่ไม่เกินห้าวันถ้าไม่แน่จริงอยู่ได้ไม่เกินห้าวันทำตอนนี้มันเริ่มต้นที่แรก ผมพริกปลาร้ามันต้องใช้มะนาวเยอะอ่ะ อีช่วงนั้นมะนาวไทยมันลูกน้อยๆถ้าโปรตีนถ้าโปรตีนเนี่ยมันก็หกบาทอยู่แล้ว คราวนี้ผมไปดูงานมาเพราะผมเป็นอสมเป็นอะไรด้วยนะไปดูงานก็เห็นมะนาวพันธุ์นี้แล้วกลับไปกาฬสินธุ์มา ไอ้ทูนเก้าเนี่ย ก็เลยเอากิ่งมาลองปลูกดู สามสองปีครึ่งมันก็ได้ผลเริ่มแล้วที่แรกขายไม่ได้ เขาหาไปเป็นส้มเช้ง มันใหญ่ อีตอนหลังเอาไปเอามาก็มันไม่มีเม็ดแล้วกลิ่นชาติรสชาติมันก็ดีตีกันอยู่หลายปีแล้วเนี่ยมะนาวเนี่ย ตีกับมะนาวไทยอยู่หลายปีเนี่ย อีตอนนี้มันติดตลาดแล้วมะนาวเนี่ยถ้าลูกใหญ่อย่างนี้สามบาทไม่มีใครเอาก็บ้า
ปัญหาการปลูกมะนาวนั้น มักพบโรคต่างๆรุมเร้าจนทำให้เกษตรกรมือใหม่หลายรายถึงกับถอดใจ แต่ความสิ้นหวังไม่เกิดขึ้นกับชายผู้นี้ ซึ่งมีเป้าหมายแน่วแน่ที่จะศึกษาทดลองเพื่อหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสวนมะนาว ทั้งปัญหาโรคแมลง และที่สำคัญคือการนำแนวทางเกษตรดินดีมาใช้จากดินที่เสื่อมสภาพ แข็งกระด้างก็กลับมาร่วนซุย อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหาร เหมาะกับมะนาวสายพันธุ์นี้ที่มีลักษณะเปลือกบาง น้ำเยอะ และมีกลิ่นหอม
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนต้องเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อไป
สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย เรื่องราวความสำเร็จของมะนาวเกษตรดินดียังไม่จบเพียงเท่านี้เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อกับทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนสวนมะนาวพลิกชีวิตได้ในตอนต่อไป
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ ซื้อแล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตอมไม่ครึ่งแข้ง เพี้ยไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช